สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพาไปดู ร้านขนมไทยน้องมูนานะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ขับรถตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ อีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วครับ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ถึงแล้วนะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นบ้านของเจ้าของร้านขนมไทยน้องมูนานะครับ ซึ่งที่จัดทำขนมนั้นที่อยู่ด้านหลังของบ้านนะครับ เดี๋ยวน้องจะพาไปดูว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่บ้าง ไปดูกันเลย โอ้โห นี่นะครับ ควันกำลังขึ้นเลย ร้อนๆจากเตากันเลยนะครับ นี่ก็มาถึงขั้นตอนการนำขนมใส่ในถุงเพื่อที่จะเอาไปขายนะครับ นี่ก็จะเป็นขนมเปียกปูนนะครับ ซึ่งจะขายในราคาชิ้นละห้าบาทเท่านั้นเองต่อมาก็จะเป็นขนมกวนนะครับ ซึ่งจะนำไปใส่ในถุงเหมือนกัน ราคาชิ้นละห้าบาทเท่านั้นเอง ถูกมาก ต่อมาก็จะเป็นขนมหม้อแกงนะครับ นี่กำลังตัดอยู่เลย น่ากินมาก ชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเอง ถูกมาก ขอบคุณสำหรับการดูคลิปวิดีโอจนจบ สำหรับวันนี้พวกผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ